ถึงแล้วค่ะ ตลาดพรเพชร วันนี้คุณยายจะมาเดินตลาดอีกค่ะ จะมีเสียงเพลงนะคะ ยังไงไม่รู้ <laughs> โอเคค่ะ มีจักบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
เอาสอง
เอาสองอันบ่เลย
หน่อไม้ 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 นี่คือไข่มดแดง ไข่มดแดง ผัก เยอะเลย สิบบาท ยี่สิบบาท สิบบาท โอ้ เยอะเลย เยอะเลยค่ะ นี่คือคะน้า สะเดา นี่คือหมูป่านะคะ ป่า หมูป่า ป่าแท้แท้เลย ป่า สองร้อยแปดสิบ นี่ก็เหมือนกัน <laughs> รีบเดินเลย มะม่วง เยอะเลยอ่ะ โลแปดสิบ ว้าว มีน้ำพริกด้วย อืม น้ำลายไหล อืม เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวปาก น้ำลายไหล โอ้โห มีให้ชิมด้วยนะคะ มีให้ชิมด้วยเนี่ย เห็นไหม อืม <laughs> เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก โอ้โห ดูค่ะ ดู อืม น่ากินมากเลย พอดีกินเลยเนี่ย พอดีเลยอ่ะ พอดีเลย น่ากินมากเลยอ่ะ น้ำลายไหล มีน้ำจิ้มด้วย เดี๋ยวลองไปชิมหน่อย ลองชิม ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อย
ร้อยหนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวไม่น้ำใหม่เยอะแยะ
อืม
ไม่ไม่น้ำใหม่
อืม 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 อืม
ไม่กินแดง
แซ่บ
ปลาหวานแล้วมันแซ่บ
แซ่บค่ะ โอ้โห น้ำจิ้มมีให้ค่ะ มีให้เลยเนี่ย อืม เนี่ย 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 ดู ดู ดูนะ มาเลยค่ะ อืม น่าอร่อยมาก ปลาอันนี้เฮานี่บ่
แม่นปลาโขง
ปลาบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่
ปลาโขงบ่
ครับ
จ้ะเอาเอาลองเบิ่งก็ดูจักครึ่งโลดู ได้ส่ำใด ดูก่อน
ยังบ่ตาย
จ้ะ ปลาแม่น้ำโขงมันบ่
ครับ
เอาไปปิ้ง
มีเครื่องโล
จ้ะ โอเคค่ะเอาเอา
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาทค่ะ ตัวงามๆสดๆเลย ไปค่ะ สิบบาท สิบบาทกัน
สิบบาท ลกมาขายใหม่อยู่แล้วเลย
ไปเรื่อยๆค่ะเลาะไปดูดูไปเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้ผักขม
แม่นอันนั้นก็แม่นคือกัน
เอาจานนี้ หน่อไม้ห้าสิบบาท
ใส่ผักกระแยงอยู่บ่
ใส่
ได้อยู่
แม่น
ผักกระแยง
เอาผักกระแยงน้ำค่ะ ผักกระแยง
ผักกระแยง
เอาผักกระแยงน้ำค่ะเนี่ย
ใส่น้ำกันก็ได้
จ้าใส่น้ำกัน
อืม
น้ำใหม่ ไปค่ะ
พอดีเจ้า
นี่ค่ะหาเจอแล้วผักที่คุณยายชอบอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ เนี่ย ผักค่ะผัก อันนี้ นี่ยี่สิบบาท ไปด้วยค่ะ
ห้าสิบบาท
สะเดาข้าว <laughs> ทั่วหน่วยใหญ่ งาม มีมีของเฮาเหลือหลายเด้ ของเฮาเหลือหลายหลาย ดูค่ะ แผนกส้มตำแผนกส้มตำทางนี้ค่ะ ถุงละเก้าบาทยี่สิบบาทนะคะเก้าบาทหรือยี่สิบบาท เดียวกัน อืมซ่อนค่ะกุทั่วบ้านเท่านี้ปลาร้าแม่นบ่นี่ นี่ปลาร้าแม่นบ่
อืมปลาร้า
เออตอนตอนใหญ่เด้อนั่นน่ะ
ปลาขาวน้อยอันนี้ปลาตะเพียนตัวใหญ่อันนี้ตัวน้อย
นี่ตัวน้อยปลาตะเพียนปลาร้า
อืม
อ้อยหวานบ่นี่
อืมก้อยหวาน
จักบาท
อยู่ข้างล่างมัดละสิบบาท
เนี่ยเอาแม่น
อืม มาเดียว
ไปพากิน
อืม
เอาสองอัน
มัดละสิบบาท เอาสองบ่
แม่น
ถั่วเอาไปซอยเอาไปหั่นใส่อันนะใส่ลาบเทาน่ะถั่ว
ใส่เอาและบ่
ยังนะ
เอาแม่เอาถั่วนำแหน่
เอาไป
อันนี้บ่ป้า
จ้ะเอาไปหั่นใส่ลาบเทา เอาอันเดียวมั้งพอ
สาม
เออเดี๋ยวซื้อใส่ต้มปลา ไอ้บัวซื้อ มีอยู่เด้อ
มีแล้ว
มีเด้อ
โอเค
อ่าละบาบาโว้ย
กระเทียมกระเทียมกระเทียมค่ะ กระเทียมไปดอง จะเอาไปดองค่ะเห็นปะ คุณยายจะซื้อไปดอง งามมากเลย อันไหนดีนะ อันไหนก็ได้เนาะ ร้อยเดียวร้อยเดียวค่ะ ร้อยเดียว อึ๊บโอ้ยหนักมาก ใหญ่มากค่ะ ร้อยเดียว เอาไปดองเนาะ อืม งามค่ะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะเนี่ยนั่นนั่นนั่นเต็มรถเลย <laughs> เยอะมาก เยอะมากค่ะ ข้าวต้มมัดก็มี บาทสามสิบห้าบาท เอาต้นหอมหรือยังเอาต้นหอมไปใส่ต้มปลาหน่อย ต้นหอมเอายัง บาทสิบ สิบบาทยี่สิบบาท
อืม ว่าเดี๋ยวก็ไม่เห็น
อืม ใช่ จะเดินมาทางนี้ค่ะ หิวน้ำแล้ว น้ำ
น้ำไหมคะ
ข้างนอก เป็นลมด้วย <chuckles> ร้อนเนาะ อากาศ สงสัยอากาศร้อนแล้วมั้ง หรือว่าเป็น เป็นอย่างอื่นก็ไม่รู้ <chuckles> ลมชักอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เสียงเพลงจริง
อยู่กับข้าวนะคะ
ๆค่ะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนหรอกค่ะ
พอเดินไปถึงพิกัดบริเวณสี่แยกจำหน่ายผักสดร้าน
อากาศนะ
อ่ะผมไม่มีอะไร
ถึงรถแล้วค่ะ
หมดยังหมดแล้วใช่ไหม
จ้ะ โอ๊ย โอ๊ย มือ
ครับ
<laughs>
โอเค อันนี้ไม่มีน้ำน้ำนะ
จ้ะ ไม่มีน้ำ
โอเคครับ
ท้ายรถเราพอดี เต็ม
ไป
หน่อไม้ ไปแล้ว นี่ค่ะ มีคนเป็นลมด้วยอยู่ข้างใน <chuckles> ไปค่ะ
ไก่ย่าง
นี่คือทางออกแล้วนะคะ ออกจากตลาดพรเพชรแล้วจะ
ไก่นะไก่ไก่
ไม่ขึ้นไม่เสียไฟหลายอย่างนั้น
กลับบ้านแล้ว
นะ
เสียนเนาะร้าน
แล้วก็ดู
ไก่ขันมาพวกนั้น
ตลาดค่ะ
เส้นทางกลับบ้านคุณยายค่ะ
ย่างย่างนะ
ไปเรื่อยๆค่ะ
อ้วนๆนะ
มีองค์พระใหญ่ด้วย จะกลับบ้านแล้ว
เราจะเลี้ยวนี่หรือว่าจะ
จะกลับบ้านคุณยายทางนี้ค่ะ
เลี้ยวตรงไปก่อน
จากมุกดาหาร
เลี้ยวหน้าใช่ไหม
เลิงนกทา แล้วก็กุดชุมค่ะ กลับบ้านนะ โอเค เดี๋ยวคุณยายเก็บภาพให้ชมไปเรื่อยๆค่ะ
นะคะมีพวกไอ้
เข้า
เอ้ยถึงองค์พระใหญ่
แต่เข้ามา
แพทย์ย่างอยู่หันไอ้พวกหยังกับพวกไอ้
ค่ะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะ
เออ
ดู ท้องฟ้า
มันจะเอาสอนใส่ปาก
จะกลับบ้านค่ะ
วิ่งมา
กำลังจะกลับบ้านคุณยาย มาผ่านตรงนี้คือ องค์พระใหญ่อะไรนะคะ ภูอะไรนะ มโนรมใช่ไหม มโนรม ตรงนี้อะ
วันนี้เข้าได้หลายทาง ทางทาง
ไปแล้วค่ะ เก็บภาพไปเรื่อยๆ มีให้เลือก หลายอย่างนะคะ ข้างทาง เราแวะลงมาซื้อไม้กวาดกัน เนี่ย เนี่ย ดูค่ะ ดู เนี่ย ครกใหญ่ก็มี เห็นไหม ครกใหญ่ เฮ้ย น่ารักจังเลย <chuckles> ดูกล่องข้าวใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ เห็นไหมคะ ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กก็มี ไซส์ใหญ่ก็มี เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม เลือกซื้อได้เลยค่ะ เออ มีหมดทุกอย่าง เนี่ย
มันหนามันหนา
ของโบราณเรามีครบหมดเลยค่ะ มีครกใหญ่นะเนี่ยเนี่ยครกใหญ่นะเนี่ย เนี่ย ใหญ่มาก
จากนะ
มากปะเนี่ย
จากหาก่อนไม้แดงก่อน
เออนี่พอดีพอดีนี่
ไม้แดง โอ้นี่ตำแหลกไว้ก่อน
อันนี้ละอันนี้ละ
เห็นไหมเนี่ย
เออพอดี
มีสาก มีครบอ่ะ มีครบหมดเลย
เขาไล่งาม
เออเนาะน่ารักน่ารักนี่
ไล่ไม่ จักบาทนี่
อืม น่ารักน่ารักโอ้ไม้
โอ้ตายโอ้ตาย
ห้าสิบบาท เดี๋ยวไปดูไม้กวาดอีกไม้กวาดอีก <coughs> โอ้ นี่ไม้กวาด ไม้กวาด นะ นี่คุณยายชอบแบบนี้นะที่จริงเนี่ย เนี่ยแบบนี้ อันนี้แหละ คู่ละเท่าไหร่นะ
เตียงนี่เตียงนี่ต้นมากราชานี่ส่งแบบ
รุ่นใหญ่เลยอะ นอนเนี่ยเฝ้าร้านเนี่ย ครกใหญ่ครกใหญ่ค่ะครกใหญ่โอ้ โอ้รุ่นใหญ่
เอาไว้มันหนักว่าหนักแต่ เบาเบา
ครบทุกอย่างให้เลือกนะคะแวะได้นะ ผ่านมาทางนี้ กลับจากมุกดาหารนะคะนี่ค่ะกลับจากมุกดาหารเราก็มาแวะซื้อของกัน มีของข้าว มีไม้กวาดค่ะ เยอะๆเลย